สวัสดีค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ในระหว่างวันที่ สี่ กันยายน ถึง สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริการให้คำปรึกษากฎหมายแรงงานแก่นายจ้างลูกจ้างและประชาชนทั่วไปรวม สิบห้า ครั้ง ยี่สิบสอง ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานจำนวน หก รายสิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน สองแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างแล้วเสร็จจำนวน สี่ ราย เมื่อวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนันทชัยปัญญาสุริตผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีในโอกาสมาตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรอบที่ สาม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประชุมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานของจังหวัดราชบุรีเพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานตามประเด็นแผนการตรวจราชการและประชุมคณะทำงานตรวจคัดกรองเพื่อแสวงหาข้อบ่งชี้เบื้องต้นพร้อมลงพื้นที่ในอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีจำนวน สาม แห่ง ซึ่งมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องรวมจำนวน หนึ่งร้อยแปด คนเป็นลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน สามสิบเจ็ด คนสัญชาติเมียนมาจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ผลการตรวจไม่พบการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานโดยมีนายไพรัตน์พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมและลงพื้นที่ เมื่อวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีร่วมประชุมคณะทำงานเพื่อการพิจารณาวาระการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดราชบุรีครั้งที่ หก เพื่อทำหน้าที่พิจารณาวาระการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดราชบุรีพิจารณากลั่นกรองคำขอกู้ยืมเงินและพิจารณากลั่นกรองขอรับเงินสนับสนุนโครงการจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในชั้นแรก โดยมีนางปนัดดาเพ็งแป้นหัวหน้าสำนักงานจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมบางสองร้อยศาลากลางจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดราชบุรีครั้งที่ เจ็ด เพื่อดำเนินการติดตามเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อและโรคระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรคไข้เลือดออกและโรคมาลาเรีย โดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมชั้น หก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีประธานคณะทำงานและคณะผู้ตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการประชุมพิจารณาเพื่อให้คะแนนแก่สถานประกอบกิจการที่ยื่นขอรับการตรวจประเมินมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวนหนึ่งแห่ง และสถานประกอบกิจการที่ยื่นขอรับการตรวจประเมินเพื่อต่ออายุการตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบเจ็ด แห่งณห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นายสันทิติตาลเพชรนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการนางสาวทิพวารีซ่อนยิ้มนักวิชาการแรงงานและนางสาววิมลสิริสุทธิปิยโรจน์นักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมและสังเกตการการเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายลูกจ้างเพื่อแต่งตั้งเป็นผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานภาคเจ็ดโดยมีนางรพีพันธ์รัตนบริหารเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมชั้นสองสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม
สร้างสรรค์สังคมให้โปร่งใส ส่งเสริมเครือข่ายทั่วเมืองไทยภายใต้กฎหมายตามครรลองกสรกสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานคือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน